ลอรี่พงศ์พลยอดเมืองเจริญผู้สมัครสสเบอร์สิบสองสลามอะลัยกุมจ้าเจอทุกเย็นเลยนะฝากเบอร์สิบสองไว้ด้วยนะครับพรรคลุงตู่นะ
ยุคนี้เป็นยุคที่คนพร้อมจะ embrace สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น สังเกตได้จากทำไมนักการเมืองใหม่ๆเริ่มเริ่มเป็นที่นิยม แล้วก็บางทีแชมป์เก่าหลายสมัยตกไปเลยไว้เจอคนโนเนมคนหนึ่งเข้ามา
ครับพัฒนาการยี่สิบ สิบเอ็ดแยกสอง
ผมรู้สึกว่าเออจริงๆนักการเมืองยุคนี้เขาเปิดเปิดกว้างนะครับเปิดกว้างขึ้นแล้วก็ไม่ได้จำเป็นต้องผมเนี้ยบตลอดเวลาหรือแบบใส่สูทใส่ไทไหว้มันทั้งกระทั่งหมาทั้งแมว ก็เราก็คิดว่าเราจะใช้ความเป็นตัวเองของเราแล้วก็ความจริงใจเข้าสู้นะ
สร้างชาตินะครับผู้สมัครเบอร์สิบสองนะ สวัสดีชาวแยกเก้าด้วยนะมัลลิกา
ผมลอรี่นะครับพงษ์พลยอดเมืองเจริญผู้สมัครสสจากรวมไทยสร้างชาตินะครับเขตสวนหลวงประเวศผมเนี่ยเรียกว่าเป็นตัว ที่เซียนทางการเมืองเนี่ยมาตั้งแต่เด็กแต่เล็กแล้วนะครับตอนสมัยเรียนเนี่ยเขาก็มีม็อบนะตอนนั้นม็อบคลาสสิกแรกๆก็ตั้งแต่มีสุจินดาคราประยูร จำลองศรีเมืองมานะครับผมก็อ่านหนังสือพิมพ์แต่ตอนนั้นเรายังประถมม.ปลายมหาลัยมีแดงเหลือง ผมก็ไปทุกม็อบนะแล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันกระทบชีวิตประจำวันนะถ้าเรานั่งเครียดเราเรียนไปนี่เรานั่งคิดว่าทำยังไงให้ประเทศมันดีทำยังไงให้ล้มล้างทำยังไงให้มันฝั่งเราชนะนู่นนี่เหมือนกับที่วัยรุ่นทุกวันนี้เป็นเลยรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งวันไหนกูจะกลับมากูจะเป็น player กูจะไม่เป็นแค่ audience เราจะไม่เป็นแค่คนดูแหละ
สลามอะลัยกุมจ้า
เอาสวัสดีค่ะ
สลามอะลัยกุมฝากไว้หน่อยนะ
คราวนี้พอไปทำงานที่อเมริกาเราไปเรียนเราก็คิดว่าเออชีวิตเรามันคงจะออกไปจากบ่วงตรงนี้แหละจนกระทั่งอย่างที่บอกว่าพอทำสตาร์ทอัพตัวเองย้ายถิ่นการผลิตมาที่เมืองไทยก็เลยมันก็ต้องกลับมาเจออีกทีนี้พอกลับมาก็ค้นพบเลยว่าเออมันมีหลายอย่างที่โครงสร้างประเทศมันพร้อมแล้วมันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ แต่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
นะครับ
พอตัดสินใจเข้ารวมไทยสร้างชาติด้วยความที่ว่าพอคุยพอ tune up กันรู้สึกว่าเออไอไอสโลแกนความบูบูมันยังอยู่กับเราหมดนะครับเรื่องสู้ให้ทุกปัญหาพึ่งพาได้ทุกเรื่อง มันถูกใจผมผมรู้สึกว่าโอเคถ้างั้นเราเราลงเรือลำนี้
พรรคลุงตู่ยี่สิบสองที่เขาทำอย่างนี้กันนะดู
การที่ผมมาอยู่ในพรรค ที่มีท่านอยู่เป็นผู้ใหญ่ยิ่งดีเข้าไปอีกนะครับมันเป็นการ squeeze ที่ทำให้ แลกเปลี่ยนระหว่างรุ่นใหม่รุ่นใหญ่นะครับที่ดีแล้วก็มุมมองที่ เราอาจจะ liberal กว่าเขาหน่อยนะครับก็ก็ผมว่ามันเราเราก็ถือว่าเป็นติดอาวุธให้แล้วก็พร้อมที่จะนำเอาเสียงของกลุ่มคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ไปไปคุยกันในโต๊ะเล็กกับท่านได้นะครับ
สิ
หน้ามันดำนะฮะ
อืมดูนี่หล่อ
ผมคิดว่าไม่ใช่แค่ว่าเราเราเรียนรู้จาก
ใช่จ้ะ
จากจาก feel ใหม่แบบการเมืองยังไงชาวบ้านก็เรียนรู้จากเราเหมือนกันเพราะเขาก็ไม่เคยเจอคนแบบเราเหมือนกันนะครับพอไปเจอปุ๊บเขาก็รู้สึกว่าเออไอ้นี่มันมันโจะโจะโกโกกวนกวนบางคนบอกผมผมกวนกวนเหมือนลุงตู่อีก
เพราะว่าเป็นผู้สมัครมุสลิมหนึ่งเดียวด้วยรอบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการดูแลพี่น้องมุสลิมด้วยกันนี้เต็มที่ครับ
ผมคิดว่านักการเมืองจริงๆมันเหมือนลงพื้นที่อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าตอนเพราะว่าทุกวันนี้ในในในมือถือในอินเทอร์เน็ตมันก็เหมือนการลงพื้นที่แล้วแหละมากที่สุดผมเคยเจอแบบคล้ายๆว่าคืนเดียวนี่แบบ เจ็ดพัน คอมเมนต์นะ มา คอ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 ชาวเน็ตตัวนี้ชอบคอควายคอควายคอควายไอเราก็พยายามตีความว่าความดีหรือเปล่าวะ
สวัสดีชาวย่างเนยครับ Enjoy your meal.
เมื่อวานมั้งเมื่อวานไปลงไปหาเสียงมีรถแห่ส่วนใหญ่คนเขาตอบรับดีนะบางทีรถปาดมาเลยปาดข้างหน้ารถแห่ปุ๊บเปิดกระจกทีมงานก็ลุ้นแล้วว่าเฮ้ยจะออกมาเป็นเป็นนิ้วอะไรวะ ปรากฏออกมาก็เป็นแบบนิ้วโป้งเงี้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทุกคนก็แบบโอ้มีความสุข สองวันที่แล้วเพิ่งเคยเจอมาเป็นนิ้วกลางมานิ้วกลางแต่มันเกิดขึ้นได้หมดผมบอกเลยว่าผมไม่อายด้วยที่มันจะเกิดขึ้นนะผมเชื่อว่านักการเมืองอันไหนที่มันไม่มีคนเกลียดเลยนะมันแปลว่าไม่มีคนรักเลยถูกปะมันคือ ล้านคนรักร้อยคนเกลียดมันเป็นธรรมดานะครับเราเราเป็นพรรคที่มีความชัดเจนหัวหน้าพรรคเราชัดเจนประธานพรรคเราชัดเจนผมก็ชัดเจนผมก็ไม่ได้เหมือนท่านร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เรากำลังลงเรือลำเดียวกันอยู่นี่คือการเมือง ผมขอถามคนรุ่นใหม่ด้วยทำไมคนรุ่นใหม่คุณต้องชอบพรรคพรรคหนึ่งมากชอบมาก ไอความไฮป์ความอะไรต้องถามว่ามันเป็นกระแสหรือเปล่าถ้าคุณทำงานด้วยอุดมการณ์ถ้าคุณทำงานเพื่อที่อยากให้ประเทศชาติมันดีมันมีอีกหลายเวมีหลายวิธี
ใช่มันบอกว่าแปดปีไม่ได้อะไรแล้วมันจะอยู่ได้ไงแปดปีไม่ได้อะไร
ถูกต้องครับ
ผมมันเป็นประเภทที่แบบอยากให้ อยากให้มันเกิดขึ้นจริงอยากให้ทำได้แล้วผมก็เลยเลือกพรรคนี้เพราะพรรคนี้เขาขายความ practical อยู่แล้วนะครับ top down level หน่อย conservative หน่อยเรายอมรับว่าเป็นเรื่องจริงแต่ณวันนี้ถ้าเขายังปล่อยให้พื้นที่ให้คนอย่างผมเข้ามาได้เนี่ยทำไมเขาจะฟังไม่ฟังคุณไม่ฟังคนรุ่นใหม่ ผมคือ Gen Y ตอนปลายผมอยู่ระหว่าง พ่อที่มีอายุผมอยู่ระหว่างน้องที่ยังยังเรียนอยู่ ผมเราเหมือนเป็นลูกคนกลาง พ่อกับลูกคนเล็กน้องคนเล็กเราทะเลาะกันเราผู้อยู่ตรงกลางอ่านหนังสืออยู่เราได้ยินทุกวันข้ามห้องเราพอจะเข้าใจว่าเฮ้ยเราต้องพูดกับคนนี้ยังไงเราต้องพูดกับคนนี้แบบไหน จริงๆเราไม่มีอะไรบ้านเราเป็นบ้านที่มีความสุขบ้านเรารักแมวรักหมาบ้านเราชอบทำบุญเหมือนกันทำไมเราเรามันอยู่แค่ communication ซะเยอะนะผมว่าผมอยากให้ให้ฝากกับคนรุ่นใหม่ไว้ ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับเพราะว่าบอกให้เลือกเราคุณก็ไม่เลือกแต่อยากให้เลือกรักในสิ่งที่เรากำลังจะทำให้แล้วลองพินิจพิเคราะห์ด้วยหัวใจด้วยสมองกันเอง